กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับผมนะครับ คุยกับโต๊ะนะครับ วิเคราะห์บอลทีเด็ดบอลทรรศนะฟุตบอล ต้องคุยกับโต๊ะนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาวิเคราะห์บอลประจำวันที่ 4 มีนาคม 2568 นะครับ วันนี้เนี่ยผมจัดมาให้แบบจวดๆนะครับ 4 คู่ ในศึก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะคุณผู้ชม คู่แรกเนี่ยเป็นคลับบรูซนะพบกับแอสตันวิลล่าเตะตอนเที่ยงคืน 45 คู่ที่2เนี่ยเป็นเรอัลมาดริดพบกับแอตเลติโกมาดริดนะครับ คู่ที่3เนี่ยเป็น PSV ออฟเฟนไฮพบกับอาร์เซนอลนะครับ คู่สุดท้ายเนี่ย เป็นดอร์ทมุนด์พบกับลิว นะคุณผู้ชมเตะตอนตี 3ทั้งหมดนะ3คู่ที่เหลือนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันที่ผลแนวทางฟุตบอลสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาก่อนนะครับค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ย คู่แรกเนี่ยที่เมื่อวาน คุยกับโตให้ไว้นะครับเป็นต่อยูเวนตุสนะครับ 1.5 นะครับยูเว่เนี่ยเตะกับเวโรนา สกอร์เมื่อวานนะครับยูเว่เนี่ยชนะเวโรนาไป2-0นะครับทำให้คู่นี้เนี่ยเข้าเป้านะคุณผู้ชม มาดูที่คู่ที่2นะครับคู่ที่2เนี่ยเป็นเบียริวพบกับเอสปันยอนนะครับต้องบอกว่า ทางเราให้ไว้เป็นต่อเบียริวนะครับ1-1.25 แต่ว่า เมื่อคืนเนี่ยคู่นี้เนี่ย เลื่อนการแข่งขันนะครับก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับสำหรับคู่นี้ คู่ที่3นะครับ ศึก FA ครับ Nottingham Forest พบกับ Ipswich Town นะครับ คู่นี้เนี่ยทางเราเนี่ยให้ไว้เป็นต่อ Nottingham Forest นะครับลบ 0.75 ต้องบอกว่าเมื่อคืนเนี่ย Ipswich Town เนี่ยสามารถทำได้ดีนะครับ พออยู่ในรายการบอลถ้วยใน Ipswich Town แบบเล่นดีมากนะครับทำให้เมื่อวานเนี่ยสกอร์จบไป1-1นะครับทำให้คู่นี้เนี่ยไม่เข้าเป้านะครับสำหรับ Nottingham Forest พบกับ Ipswich Town ในศึก FA ครับนะครับและคู่สุดท้ายเป็น Sporting Lisbon นะครับพบกับ เอสโตริลนะครับ ต้องบอกว่าเมื่อวานเนี่ย ทางเราเนี่ยให้เป็นรองเอสโตริลไว้นะครับบวก2นะครับสกอร์จบไปเมื่อวานนะครับเป็น Sporting Lisbon ชนะไป3-1นะครับทำให้คู่นี้เนี่ยไม่มีผลอะไรกับทางเรานะครับต้องบอกว่า สำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยเข้าเพียงคู่เดียวนะครับเป็นคู่ต่อยูเวนตุสนะครับลบ 1.5 นะคุณผู้ชม ยังไงเดี๋ยววันนี้เราไปดูแบบสายจวดกันเลยดีกว่านะในศึกยูฟ่า แชมเปี้ยนลีกนะครับ เป็นรอบ 16 ทีมนะครับเตะ นัดแรกนะครับ คู่แรกเนี่ยเป็น คลับบูธนะพบกับแอสตันวิลล่าเตะตอนเที่ยงคืน 45 นะครับคุณผู้ชม คู่นี้เนี่ยเราไปดูที่ฟอร์มการเล่นนะครับฟอร์มการเล่นของคลับบูธเนี่ยฟอร์ม 5 นัดหลังนะครับชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับ ทางฝั่งของแอสตันวิลล่าเนี่ย ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 เช่นเดียวกันนะครับ ฟอร์มเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ มาดูกันที่ head to head นะครับ head to head เนี่ย คลับบรูซเนี่ยเคยเจอกับแอสตันวิลล่าไป 1 ครั้งนะครับ ก็คือจากรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ เป็นทางคลับบรูซนะที่สามารถ ชนะทางฝั่งของแอสตันวิลล่าไปได้นะครับ มาดูกันที่นักเตะบาดเจ็บนะนักเตะบาดเจ็บทางฝั่งของคลับบรูซเนี่ย บาดเจ็บ 1 คนนะครับ ทางฝั่งของแอสตันวิลล่าเนี่ยเจ็บถึง 4 คนนะครับ มาดูกันที่ผู้เล่นคาดการจะได้ลงเล่นในค่ำคืนนี้ ค่ำคืนนี้เนี่ยคลับบรูซเนี่ยมาในรูปแบบของแผน 4-2-3-1 นะครับ และทางฝั่งของแอสตันวิลล่าเนี่ยมาในรูปแบบของแผน 4-2-3-1 เช่นเดียวกันนะครับ มาดูกันที่แฮนดิแคปนะครับแฮนดิแคปเนี่ย เป็นแอสตันวิลล่าต่อนะครับ เสมอ คู่นี้เนี่ยแอดแนะนำให้เชียร์ทางฝั่งของแอสตันวิลล่านะ เพราะว่าหวยเนี่ยออกได้ 2 หน้า แต่ผมคิดว่า ทางฝั่งของแอสตันวิลล่าเนี่ย ก็ถือว่าไม่ได้แย่ สำหรับในค่ำคืนนี้ส่วนคลับบรูซเนี่ยต้องบอกก่อนว่า ก็อยู่ที่ 2 ของลีกนะครับ ต้องบอกว่าตัวเองก็ไม่ได้แย่เหมือนกันนะในส่วนของคลับบรูซนะครับ ต้องบอกว่า คู่นี้เนี่ยแล้วแต่ท่านชอบนะ วิเคราะห์ยากเหมือนกันนะครับสำหรับคู่นี้ต้องพูดประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่า ตัวผมเองเนี่ยผมชอบทางฝั่งของแอสตันวิลล่ามากกว่านะครับ ถึงจะมีนักเตะที่เจ็บค่อนข้างเยอะ แต่ว่า นักเตะที่เอามาใช้แทนนักเตะบาดเจ็บเนี่ยก็เยอะเช่นเดียวกันครับทางฝั่งของแอสตันวิลล่าและ คิดว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยน่าจะไปได้ไกลมากกว่านะในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ สกอร์คาดจบเนี่ยคือ แอสตันวิลล่าชนะคลับบรูซไป2-1นะครับ ไปดูกันที่คู่ที่2นะคู่ที่2เนี่ยเป็นเรอัลมาดริดนะพบกับแอตเลติโกมาดริดนะครับเตะตอนตี 3คู่นี้เนี่ยบิ๊กแมตช์แน่นอนนะครับ ใครแฟนราชันชุดขาวก็เจอกันนะตี 3นะครับใครแฟน ตาหมีนะครับก็ เจอกันช่วงเวลาตี 3นะครับสำหรับคู่นี้เราไปดูกันที่ ฟอร์มการเล่นกันก่อนนะฟอร์มการเล่นของแอตเลติโกมาดริด กับเรอัลมาดริดนะครับ เจ้าบ้านเรอัลมาดริดเนี่ยฟอร์มการเล่น5นัดหลังนะครับ ชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับ นัดล่าสุดเนี่ยไปสะดุดแพ้เบติสมานะครับ2-1นะครับทางฝั่งของ แอตเลติโกมาดริดนะครับฟอร์ม 5 นัดหลังเนี่ย ชนะ 2 เสมอ 3 นะครับนัดล่าสุดที่ไปเจอ บิลเบามานะชนะมา1-0นะครับ มาดูกันที่ head to head นะ head to head เนี่ย ต้องบอกว่าเคยเจอกันบ่อยนะเป็นทางฝั่งของเรอัลมาดริดเนี่ยชนะไปถึง 21 นัดนะครับ แล้วก็ทางฝั่งของแอตเลติโกมาดริดเนี่ยชนะไปถึง 13 นัดนะครับแล้วก็มีการเสมอกันไป 17 นัดนะครับคุณผู้ชม ต้องบอกว่าสกอร์ส่วนใหญ่เนี่ย ในพักหลังๆมาเนี่ยออกเสมออย่างบ่อยนะครับออกหน้าเสมอค่อนข้างบ่อยนะครับต้องพูดอย่างนี้นะในปี 2024 เนี่ย 3 นัดล่าสุดที่เจอกันไปเนี่ย ในศึกลาลิก้าเนี่ย เสมอกันไป 3 นัดนะครับ ไปดูกันที่ผู้เล่นบาดเจ็บนะครับทางฝั่งของผู้เล่นบาดเจ็บใน เรอัลมาดริดเนี่ยวันนี้เนี่ยบาดเจ็บถึง 4 คนนะครับแล้วก็มีติดโทษแบนอย่างจูดเบลลิงแฮมนะครับที่ยังไม่สามารถกลับมาลงเล่นได้นะครับแต่ว่า อัปเดตเข้ามาใหม่ก็คือวาเวเด้หายเจ็บแล้วนะครับทางฝั่งของเรอัลมาดริดนะครับหลังจาก ทีมไม่มีวาเวเด้ไปประมาณ 2-3 นัดที่ผ่านมานะครับ ส่วนทัพตาหมีนะครับแอตเลติโกมาดริดเนี่ยบาดเจ็บถึง 2 คนนะครับคุณผู้ชม มาดูกันที่ฟอร์มการเล่นนะฟอร์มการเล่นทางฝั่งของ แอตเลติโก ทางฝั่งของเรอัลมาดริดก่อนนะครับเรอัลมาดริดเนี่ยมาในรูปแบบของแผน 4-3-3 นะครับ ทางฝั่งของแอตเลติโกมาดริดเนี่ยมาในรูปแบบของแผน 4-4-2 นะครับคุณผู้ชม เราไปดูกันที่แฮนดิแคปนะแฮนดิแคปคู่นี้เนี่ยเป็นมาดริดต่อ 0.5 แอดเนี่ยแนะนำให้เชียร์ทางฝั่งของมาดริดมากกว่านะครับวันนี้มาดริดเล่นในบ้านนะครับแล้วก็มีอย่างวาเวเด้เนี่ยได้กลับมาลงสนามแล้วนะครับต้องบอกว่า หลังจากมีการบาดเจ็บไปเนี่ยส่งผลต่อทีมค่อนข้างเยอะนะครับ มีนักเตะที่หายไปเนี่ยทำให้เรอัลมาดริดเนี่ยสะดุดมาค่อนข้างบ่อย แต่ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยได้วาเวเด้กลับมาแล้วนะครับแล้วได้เล่นในบ้านตัวเองเนี่ยผมคิดว่าการเจอกับแอตเลติโกมาดริดที่มีฟอร์มมาค่อนข้างดีที่ผ่านมาเนี่ย ผมคิดว่าวันนี้เรอัลมาดริดน่าจะปิดสกอร์ไปได้นะครับ สกอร์ที่คาดนะครับจบ 2-1 นะครับเป็นมาดริดชนะแอตเลติโกมาดริดไป2-1นะครับ ไปดูกันที่คู่ที่ 3 นะครับ คู่ที่ 3 เนี่ยเป็น PSV Eindhoven นะครับพบกับอาร์เซนอลเตะตอนตี 3ฟอร์มการเล่นของทั้งคู่เนี่ยทางฝั่งของ PSV เนี่ย5นัดหลังเนี่ยชนะ1นะครับเสมอ1แพ้3นะครับ ส่วนทางฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยชนะ2แพ้ ชนะ2เสมอ1แพ้2นะครับคุณผู้ชม มาดูกันที่ Head to Head เนี่ย Head to Head นะครับต้องบอกว่าเป็นทางฝั่งของอาร์เซนอลนะครับสามารถเอาชนะไปได้ถึง2นัดและทางฝั่งของ PSV ชนะเพียงแค่นัดเดียวนะครับแล้วก็มีการเสมอกันไป1นัด ไปดูกันต่อที่ผู้เล่นบาดเจ็บนะผู้เล่นบาดเจ็บของทางฝั่งของ PSV เนี่ย บาดเจ็บไปถึง4คนนะครับ ส่วนทางฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยบาดเจ็บ ถึง5คนนะ ต้องบอกว่าแล้วตัวที่บาดเจ็บอยู่นะตอนนี้เนี่ย เป็น4คนนะที่เป็นตัวสำคัญ ของอาร์เซนอลนะครับ ซึ่งฤดูกาลนี้เนี่ยต้องบอกว่ากาเบรียลเจซุสเนี่ย ไม่สามารถกลับมาลงเล่นได้นะครับ สำหรับอาร์เซนอลเนี่ย out for season ไปเลยนะ ปิดเทอมไปเลยนะสำหรับกาเบรียลเจซุสนะครับ เรามาดูกันที่ นักเตะคาดการจะได้ลงเล่นในค่ำคืนนี้นะครับค่ำคืนนี้เนี่ย PSV เนี่ยมาในรูปแบบของแผน 4-3-3 นะครับ อาร์เซนอลก็มาในรูปแบบของแผน 4-3-3 เช่นเดียวกันนะครับ เราไปดูกันที่แฮนดิแคปนะแฮนดิแคปคู่นี้เนี่ย เป็น อาร์เซนอลต่อ 0.5 นะครับ แต่ว่าแอดเนี่ยแนะนำให้เชียร์ทางฝั่งของ PSV Eindhoven นะครับสกอร์ที่คาดเนี่ยจบ 3-2 ถามว่าทำไมถึงแอดแนะนำให้เชียร์ทางฝั่งของ PSV นะครับเพราะว่า ต้องบอกว่า ฟอร์มการเล่นของอาร์เซนอลนะครับช่วงหลังๆมาเนี่ยถามว่า ดีไหม ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับต้องบอกอย่างนี้นะเพราะว่า นักเตะที่บาดเจ็บไปเนี่ย สำคัญไปถึง4คนนะครับ แล้วนักเตะที่มาแทนเนี่ยใช้เป็น เมริโน่นะครับ เอ็นวาเนลี่นะครับ ทอสซาเนี่ยที่เรตติ้งในซีซั่นนี้นะครับต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับ นักเตะ3ตัวบนของทางฝั่งของอาร์เซนอลนะครับต้องบอกประมาณนี้เลยนะว่า วันนี้เนี่ยผมเลยเชื่อว่าทางฝั่งของ PSV เนี่ยน่าจะสะกดทางฝั่งของอาร์เซนอลไว้ได้นะครับ อาจจะไม่ชนะแต่ผมคิดว่า PSV เนี่ยน่าจะยันเสมอไว้ได้อย่างแน่นอนนะสำหรับคู่นี้ มาดูกันที่คู่สุดท้ายนะคู่สุดท้ายเนี่ยเป็นดอร์ทมุนด์พบกับลิวนะครับ เตะตอนตี 3นะครับฟอร์มการเล่นของทั้งคู่เนี่ย ทางฝั่งของดอร์ทมุนด์น่ะชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับและทางฝั่งของ ลิวเนี่ย ชนะ2เสมอ1แพ้2นะครับนัดล่าสุดของแต่ละทีมนะครับที่ไปเจอกันมาคือดอร์ทมุนด์เนี่ยไปชนะเซาเปาลีมา0-2นะครับและทางฝั่งของลิวเนี่ยไปแพ้ ปารีสมา4-1นะครับ ไปดูกันที่ Head to Head นะครับ Head to Head คู่นี้เนี่ยไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับสำหรับ ทั้ง2ทีมเนี่ยไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะครับ การเตะในค่ำคืนนี้เนี่ยจะเป็นนัดแรกของทั้ง2ทีมที่ได้มาเจอกันนะครับ ไปดูผู้เล่นบาดเจ็บนะครับผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยทางฝั่งของดอร์ทมุนด์เนี่ย มีถึง2คนนะครับและทางฝั่งของลิว มี4คนนะครับคุณผู้ชม เราไปดูกันที่ผู้เล่นคาดการจะได้ลงเล่นในค่ำคืนนี้นะครับ ค่ำคืนนี้เนี่ยดอร์ทมุนด์เนี่ยมาในรูปแบบของแผน 4-2-3-1 นะครับและทางฝั่งของลิวเนี่ยก็มาในรูปแบบของแผน 4-2-3-1 เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้เนี่ยต้องวัดกันที่นักเตะกับแท็กติกแล้วนะครับ ของทั้ง2ทีม เราไปดูกันที่แฮนดิแคปนะแฮนดิแคปคู่นี้เนี่ยเป็นดอร์ทมุนด์นะครับต่อ 0.75 นะคุณผู้ชม ต้องบอกว่าแอดเนี่ยมองทางฝั่งของดอร์ทมุนด์ไว้มากกว่าการกับระหว่างลิวนะครับแอดเนี่ยมองทางฝั่งของดอร์ทมุนด์ไว้มากกว่านะเพราะว่า ต้องชื่นชมทางฝั่งของลิวนะครับที่ได้เข้ามาถึงรอบ 16 ทีมเนี่ยต้องบอกว่าถือว่ามาไกลในระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ว่า ทางฝั่งของดอร์ทมุนด์เนี่ยการันตีอยู่แล้วครับผมคิดว่าไม่น่าพลาด ที่จะไม่สามารถเข้ามาได้ในรอบ 16 ทีมเนี่ย ยังไงก็สำหรับคู่นี้เนี่ยผมมองว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยกินขาดอยู่แล้วครับแล้วเล่นในบ้านในค่ำคืนนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงครับ ใส่สกอร์ยับยับอยู่แล้วนะครับสำหรับคู่นี้ ก็ประมาณนี้นะสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่สรุปแนวทาง ฟุตบอลคุยกับโต๊ะในค่ำคืนนี้กันดีกว่านะครับ ค่ำคืนนี้เนี่ย4คู่คู่แรกเนี่ยคลับบรูซเจอแอสตันวิลล่า คุยกับโต๊ะแนะนำเป็นต่อแอสตันวิลล่า-0นะครับก็คือ แอสตันวิลล่าต่อเสมอ คู่ที่2เนี่ย เรอัลมาดริดพบกับแอตมาดริดนะครับ คู่นี้เนี่ย คุยกับโต๊ะแนะนำเป็นทางฝั่งของต่อมาดริด-0.5 นะครับคุณผู้ชม คู่ที่3เนี่ยเป็น PSV พบกับอาร์เซนอล คู่นี้เนี่ยคุยกับโต๊ะแนะนำเป็นทางของรอง PSV บวก 0.5 นะครับ และคู่สุดท้ายเนี่ยเป็นดอร์ทมุนด์พบกับลิว คุยกับโต๊ะแนะนำเป็นต่อดอร์ทมุนด์ลบ 0.75 นะคุณผู้ชมสำหรับค่ำคืนนี้เนี่ย จวดๆนะครับ4คู่ ต้องบอกว่ามีประมาณนี้เลยแล้วก็ อยากจะถามว่า ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะสำหรับคุยกับโต๊ะนะคุณผู้ชม เดี๋ยวมีผู้ติดตามครบ ตามความต้องการของผมแล้วเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวผมมาจัดกิจกรรมดีๆให้ครับ แต่ไม่ต้องห่วงถ้าเพื่อนๆช่วยกัน ฝากแชร์ไปคนนู้นทีคนนั้นทีผมเชื่อว่าแป๊บเดียวกิจกรรมได้เริ่มแน่นอนครับยังไงค่ำคืนนี้เนี่ยเราก็ลากันไปก่อนนะสำหรับวันนี้แล้วพบกันใหม่เนี่ย จวดๆพรุ่งนี้อีกรอบหนึ่ง วันนี้เราลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ